อาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยแห่งนี้ เป็นอาคารหลังใหญ่หลังแรกของศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง พื้นที่กว่า 1,250 ตารางเมตร จุคนได้ถึง 400-500 ท่าน เพื่อรองรับงานบุญใหญ่ เช่นงานทอดกฐิน ทอดผ้าป่า งานบวชพระช่วงเข้าพรรษา งานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็งานอบรมอุบาสกอุบาสิกากลุ่มเยาวชนต่างๆ เพื่องานพระศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองในจังหวัดสระบุรีสืบต่อไป ความตั้งใจที่สร้างอาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ไว้ที่ริมน้ำเพื่อให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้ ความเป็นธรรมชาติและความสงบร่มเย็นของกายและใจเพื่อการปฏิบัติธรรมที่ดียิ่งขึ้นไป
ซึมซับ
ซึ่งตอนนี้ ความคืบหน้าในการสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยหลังนี้ก็ได้เชิญชวนท่านเจ้าภาพญาติโยมสาธุชนในพื้นที่มาร่วมประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ กลั่นแผ่นดินโปรยดอกไม้ขนทรายเข้าศูนย์เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566
นี่คือบุญของฉัน แล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างขึ้นมา ได้มารวมใจเมื่อไร เรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ
และพิธีทอดผ้าป่าปิดแผ่นทอง เสาเข็มมหามงคลต้นแรกเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา
ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมด
และในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีพิธีทอดผ้าป่า วางดวงแก้วบรมจักรพรรดิ โปรยรัตนชาติ และ พิธีตอกเสาเข็มมหามงคลต้นแรก
มาร่วมตอกเสาเข็มต้นแรก ในวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 มาร่วมกันสร้างอาค ร ให้สามเณรใช้ในปีหน้า สำเร็จ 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 สาธุ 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 มากัน นะครับ สาธุ